นะครับไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของวัดนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดี นะครับดำเนินคดีต่อไป นะครับอาทิตย์หน้านี้นะครับจะมีการดำเนินคดี ทั้งหมดสามข้อหานะครับต่างกรรมต่างวาระ นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าผมขู่นะครับ อ่านะฮะ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าศูนย์เก้าสกลนครนะครับแล้วก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ทาง Facebook นะฮะไลฟ์สด นะครับทางไลฟ์สดด้วย วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ผมเข้ามาจัดรายการด้วยความดีใจนะฮะเมื่อกี้รถเสียฮะ พออ่าอะไรนะ ไลฟ์สด เรื่องประกาศของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ คัดแข็งเลยครับไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไรครับ รถเสียอยู่ข้างทางก็เลยทิ้งรถไว้ พอทิ้งรถไว้ก็ให้น้องเขาไปช่วยรับนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวดี อีกข่าวหนึ่งที่ผมรอคอยมาสองวันแล้วนะครับหลายๆท่านก็คงจะรอเหมือนผม นะครับขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะแทรกเกี่ยวกับเรื่องของการจัดรายการวิทยุสักนิดนึง นะครับนั่นก็คือวันนี้มีประกาศของทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร นะครับในการยืนยันออกมาแล้วนะครับยืนยันออกมาเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นะฮะว่า บุคคลที่ไปออกอากาศรายการทีวีช่องหนึ่ง ซึ่งยืนยันว่าตนเองเป็นตัวแทนของวัดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยปริยายก็ช่าง นะครับแล้วก็ยังมีการยืนยันว่าเป็นหลานนะครับ นะครับเขาบอกเขาเป็นหลานวันนี้รัฐวันนี้วัดได้ชี้แจงออกมาชัดเจน เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ท่านที่ท่านที่ดูทางไลฟ์สดเสียงชัดไหมฮะ นะครับสวัสดีครับคุณ ยุพานะครับคุณสวัสดิ์นะฮะ สวัสดิ์นะครับช่วยช่วยตอบนิดนึงนะว่าเสียงชัดไหมครับ นะครับถ้าเสียงชัดผมจะได้รู้ว่าเสียงมันชัดจะได้ดำเนินรายการต่อไป นะครับ <coughs> เสียงชัดไหมครับคุณดวงพร เอ่อเสียงชัดไหมครับท่านผู้ชมทาง Facebook ชัดไหมฮะ นะครับชัดไหม อ่ะ เดี๋ยวขอตั้งหลักสักนิดนึงนะฮะแหมวิ่งเข้ามาครับเมื่อกี้ รถเสียครับกลัวเข้ารายการไม่ทัน นะครับเสียงชัดไหมครับภาพหาย ภาพหายเลยครับ เอาใหม่เห็นไหมครับเห็นผมไหมทุกท่าน เห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเสียงชัดนะครับขอบคุณคุณ ครูต้อยด้วยนะครับอ่าชัดเจนภาพมีไหมครับภาพมี ภาพมีนะครับอ่ะพูดต่อ วันโอ้ดูเหงื่อเลยครับวิ่งเข้ามาครับกลัววิ่งเข้ารายการไม่ทันดูเหงื่อเลยครับรถเสียกลางทางครับเมื่อกี้ เฮ้อนะครับ ความสงสัย นะครับความกังขา แล้วก็มีการออกสื่อต่างๆมากมายสารพัด นะครับรวมทั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็มาพูด นะครับคนที่ไม่มีอำนาจหน้าที่ก็มาพูด วันนี้ชัดเจนครับทางวัดซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง แล้วก็เป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงโดยคณะกรรมการของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกได้ยืนยันออกมาเป็นทางการแล้วนะครับ ยืนยันออกมาเป็นทางการแล้วว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางวัดไม่ว่าจะเป็นทางนิตินัย หรือทางพฤตินัยไม่ว่าจะเป็นทางสายเลือดตามที่เขากล่าวอ้าง นะครับเคลียร์นะ นะครับและที่บอกว่าทนายสมเกียรติไปถูกท่านพระเดชพระคุณ เจ้าคุณปู่ไล่ออกมาไม่ได้พบนะฮะอ่าทนวยทนวยคนนี้ฝากไปบอกนะครับว่า ว่าไปดูเอาครับท่านท่านมีความเมตตากับลูกศิษย์ทุกคนแหละครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับคือผมไม่เคยเดินทางไปลงหล่ออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่อ้างว่าทนวย ทนวยไปลงหล่อนะฮะเดี๋ยวจะโดน บอกลงหล่อว่าเดี๋ยวจะโดนข้อหา ผิดสัญญาจ้างทำของอะไรพวกนั้นนะฮะฟอกงฟอกเงินนะฮะเลอะเทอะไปกันใหญ่ นะครับทนายทนายคนนี้ไม่ ไม่มีทางที่จะทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับเพราะว่าผมรู้ตัวเองดีครับว่าการเป็นทนายความแล้วไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายจะโดน ศาลลงโทษมากกว่าคนธรรมดาหลายเท่า นะฮะ มีคนถามว่าประกาศแล้วยังจะยังไงต่อก็ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายครับ เห็นได้ยินข่าวแวบๆนะครับว่าจะไปออก episode สามครับ ได้ยินข่าวครับว่าจะไปออกครั้งที่สามอีกครับ ขอเถอะครับพอได้แล้วครับน้อง นะพอแล้วครับ นะครับยุติได้แล้วครับอย่าเอาปัญหากลับไปที่ทางวัดอีกเลยครับรายการ เอ่อที่จะเชิญไปก็พิจารณากันเอาเองนะครับ เวลากระแสสังคมต่างๆกระแทกเข้าไปที่รายการท่านท่านรับเละนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากท่านคิดว่าการเชิญบุคคลที่เป็นเป็นคนที่พูดไม่จริงเนี่ยไปออกอากาศเนี่ยนะครับ ผมว่าสื่อของท่านเป็นสื่อที่ไร้คุณภาพอย่างยิ่งที่สุด นะครับวันนี้ทางรายการอาจจะต้องออกมากอกออกอากาศในการขอโทษนะครับขอโทษวัดนะไม่ต้องมาขอโทษผมนะ ต้องขอโทษไปยังวัดขอโทษไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ ขอโทษไปยังพี่น้องประชาชนที่พิษณุโลก ขอโทษไปยังประชาชนพี่น้องทั้งประเทศ นะครับ วันนี้ คุณจะมีพื้นที่คุณยืนอยู่ในสังคมหรือไม่ผมยังไม่รู้เลย นะครับ ผมก็พูดหลายครั้งแล้วครับว่าผมจะสู้กับคุณด้วยความจริง ผมจะสู้กับคุณด้วยความดี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคือเกิดจากการทำงานที่เป็นมืออาชีพในการไปขวนขวายหาพยานหลักฐาน นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นกรณีดราม่าเรื่องวัดพระศรีรัตนมหาธาตุต้องจบนะฮะ ถ้าหากท่านไม่จบ ผมก็คิดว่าทางวัดก็คงไม่อยู่นิ่งเฉยนะครับ รายการไหนก็ตามไปเอาเขาออกอากาศนี่ก็ไปตอบกับทางวัดเอาเองนะครับผมก็ไม่เกี่ยวครับไปตอบคนพิษณุโลกเอง นะครับวันนี้ผมได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แล้ว นะครับเต็มที่แล้วครับ แล้วก็ชี้แจงทุกอย่างเคลียร์แล้ว นะครับไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของวัดนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดี นะครับดำเนินคดีต่อไป นะครับอาทิตย์หน้านี้นะครับจะมีการดำเนินคดี ทั้งหมดสามข้อหานะครับต่างกรรมต่างวาระ นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าผมขู่นะครับ นะครับถ้าทำจริงไม่เรียกว่าขู่ถูกต้องไหมฮะ ถ้าทำจริงก็ไม่เรียกว่าขู่ครับนะครับแล้วผมไม่เคยขู่ใครไม่ได้เคยเอ่ยชื่อคุณด้วยในวันนี้ นะฮะ นะครับความจริงกระจ่างแล้วนะครับจบโอเคซิกาเลต รักทุกคนโอเคนะครับจบนะฮะจบเรื่องวัดนะครับ กลับมาครับกลับมาใช้ชีวิตวงจรปกติของผมฮะโอ้ขออนุญาตเช็ดเหงื่อทีครับเมื่อกี้ โอ้รถเสียอยู่ข้างทางครับดีนะขอบคุณน้องเบ่าจากกริดด้วยนะครับดีเจประจำสถานีที่ขับรถไปรับ นะครับอยู่ดีๆรถก็คลัตช์แข็งฮะ มันวิ่งมาแล้วคลัตช์มันแข็งก็เลยต้องจอดข้างทาง เดี๋ยวตรงกำลังเรียกรถลากมาลากอยู่แล้วก็เอาช่าง นะครับมาจัดการอยู่นะฮะ เฮ้ยเสียตังค์อีกแล้วเรา นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผมได้ทำงานเกี่ยวกับงานกฎหมายมา มีเรื่องหนึ่งที่ผมมักจะพูดประจำประจำแล้วก็จะเกิดปัญหาเป็นประจำประจำเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายซึ่งซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องกฎหมายที่ง่ายๆ นะครับแต่ คนไทยอ่าไทยบ้าน นะครับหรือพี่น้องชาวบ้านทั่วไปมักจะไม่เข้าใจ นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำว่าผู้จัดการมรดกไหมครับ ผู้จัดการมรดก นะครับวันนี้ไทยบ้านแต่ละคนเข้าใจผิดหมดเลยครับหลายคนเข้าใจผิดหมด นะฮะ เข้าใจผิดหมดว่าการเป็นผู้จัดการมรดกคือเจ้าของทรัพย์สินนะ นะครับ มีเมื่อเช้านี้ครับมี พี่สาวท่านหนึ่งโทรมาปรึกษากับผม มีน้องชายไปเป็นผู้จัดการมรดกเอาที่ของแม่ไป ไปจัดการแบ่งเป็น ล็อกๆเป็นชิ้นๆเพื่อจะไปออกขาย และเมื่อพี่น้องไปทวงก็บอกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเขาเป็นผู้จัดการมรดกเขามีอำนาจหน้าที่ศาลตั้งเขาแล้ว นะครับวันนี้คำว่าผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของทรัพย์มรดกนะครับ คุณเป็นเพียงคนที่เขามอบหมายให้ไปจัดการ กฎหมายกำหนดว่าคุณจะต้องแบ่งทรัพย์มรดกเท่าๆกันให้กับพี่น้องทุกคน พี่น้องตายก็ต้องแบ่งให้กับหลาน หลานตายก็แบ่งให้กับเหลน เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บังเอิญมันมีไทยบ้านหรือมีคนที่ไม่มีความรู้เป็นชาวบ้านทั่วๆไปเข้าใจผิดว่าการเป็นผู้จัดการมรดกคือคนที่มีอำนาจสิทธิเด็ดขาดในการจะทำอะไรก็ได้กับทรัพย์มรดกตรงนั้น มันเกิดความวุ่นวายมันเกิดการฟ้องร้อง ผู้จัดการมรดกผมพูดเสมอๆครับขาข้างหนึ่งอยู่ในตารางครับ ขาข้างหนึ่งอยู่ในตารางเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะขาข้างหนึ่งอยู่ในตารางเพราะถ้าหากท่านยักยอกทรัพย์ หรือทำ อะไรก็ตามที่เป็นการทำให้ทรัพย์มันเสียหาย มีโอกาสที่จะติดตารางโดยเฉพาะการเอาทรัพย์มรดกไปขายโดยที่พี่น้องเขาไม่ยินยอม นะครับอย่าบ้าอำนาจนะครับ อย่าคิดว่าศาลตั้งท่านเป็นผู้จัดการมรดกแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้ เออบางคนบอกว่าอะไรครับ จะให้ฉันเซ็นอะไรต้องจ่ายค่าปากกามาก่อนเพราะฉันเป็นผู้จัดการมรดก อันนี้กำลังคิดผิดนะฮะ อันนี้คนที่เป็นผู้จัดการมรดกกำลังคิดผิดนะครับ คุณเป็นคนที่อาสาพี่น้องเขามีความรักความไว้วางใจ เป็นคนที่มีความคล่องตัวมีความสะดวกที่สุดในกลุ่มพี่น้อง เขาเลยมอบหมายให้คุณไปร้องศาลในการจัดตั้งเป็นผู้จัดการมรดก นะฮะแต่คุณกลับไปหลงละเลงกับอำนาจที่คุณได้มาทางศาล นะครับคุณกลับไปหลงละเลงว่าคุณมีอำนาจคนเดียวในการจะให้ใครก็ได้ไม่ให้ใครก็ได้ อันนี้ไม่ถูกต้อง เป็นความเข้าใจที่ผิด เป็นความเข้าใจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทุกทุกประการเลย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้คนเป็นผู้จัดการมรดกต้องรู้หน้าที่ของตนเอง ไม่ว่าจะต้องมีหน้าที่ในการไปแบ่ง ไปเรียกประชุม เรียกพี่น้องมาให้หมดมีห้าคนก็ประชุมมีสิบคนก็ประชุม แบ่งเท่าๆกันถ้าเป็นที่ดินเงินก็แบ่งเท่าๆกันถ้ามีเงิน ทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามถ้าพี่น้องคนไหนไม่เอาก็สละสิทธิ์ มีการทำบันทึกการสละสิทธิ์ได้ นะครับใครอยากจะให้ใครมากกว่าใครใครจะน้อยกว่าใครอันนั้นเป็นเรื่องที่ตกลงกันภายในศาลท่านไม่ยุ่ง แต่โดยหลักการแล้วจะต้องแบ่งเท่าๆกัน นะครับต้องแบ่งเท่าๆกัน มีคดีหนึ่งครับผู้จัดการมรดกแอบเอาไปจำนองครับเอาไปขายฝากครับ ทายาทคนอื่นพี่น้องคนอื่นพอรู้ปุ๊บก็ดำเนินคดีเขาข้อหายักยอกทรัพย์ และท่านฟังเอาไว้เลยนะครับผู้จัดการมรดกมรดกถ้าหากยักยอกทรัพย์เมื่อไหร่โอกาสติดคุกสูง นะครับโอกาสติดคุกจะสูงมาก เพราะศาลเองท่านจะกำชับ เวลาเป็นผู้จัดการมรดกนะผู้จัดการจะต้องไปแบ่งให้พี่น้องนะ หากคุณไปทำอะไรเป็นการทุจริตนะ คุณจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ติดตารางนะครับ ติดตารางมาหลายคนแล้วครับ นะฮะ นะครับ เอ่อ เขาบอกว่า <laughs> คุณทนายก็ทำไมภาพไม่ชัดเลย ออกดำๆหลายๆอ๋อโอเคพอดีโทรศัพท์ผมเป็นคุณภาพต่ำกำลังไปซื้อวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะอาจจะเป็นคลื่นหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับ บางคนก็ชัดไหมฮะบางคนก็คงชัดนะ นะครับบางคนก็ชัดนะครับบางคนอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมจะปรับมุมมุมแสงสักนิดนึง อ่ะ ได้ไหมครับอ๋อมัวกว่าเก่าอีกอ่ะโอเคเอียงเอียงหน่อย นะฮะ นะครับแล้วก็ แม้โทรศัพท์ผมมันมันของ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่กำลังจะไปซื้อใหม่ เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่เย็นนี้นะครับบ่ายๆเย็นนี้ไปซื้อนะฮะ ผู้จัดการมรดกนะครับตัวผู้จัดการมรดกเองจะต้องมีจิตสำนึกต้องมีความซื่อสัตย์ ผู้จัดการมรดกถ้าทำผิดหน้าที่ คุณจะโดนดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา นะครับคุณจะเดินถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา นะฮะเพราะฉะนั้น เราเมื่ออาสากับพี่น้องมาเป็นผู้จัดการมรดกเดี๋ยวลองปิดไฟดูดีไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูนะ